เมื่อคู่ twinflame ได้มาพบกัน ก็เหมือนกับว่าพวกเขาได้ตกมาสู่ห้วงพลังงานของสนามแม่เหล็กที่มีการดึงดูดระหว่างความคิดอารมณ์ความรู้สึกของกันและกัน พวกเขารู้สึกว่าชีวิตวันข้างหน้าของเขาจะมีแต่ความสดใส สวยงามและมีความสุข เพราะสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดนั้นได้ถูกตอบสนองจากคู่ของเขาก็คือการที่ถูกยอมรับและได้รับความรักอย่างไม่มีเงื่อนไข เขารู้สึกว่าเขาได้ถูกมองเห็นตัวตนที่แท้จริง โดยไม่ต้องปั้นแต่งตัวเองให้เป็นไปตามความต้องการของอีกฝ่าย อย่างที่พวกเขาได้เคยประสบมาในเรื่องราวของชีวิตในอดีต แต่เมื่อผ่านพ้นช่วงเวลาหนึ่งไปแล้ว ความคิดเหล่านี้ก็เริ่มรู้สึกสั่นคลอนจากภาวะภายในของแต่ละคน เพราะว่ามันดูราวเกินจริง มันดูเป็นไปได้เหรอที่เราจะสามารถเกิดความรักขึ้นได้ง่ายๆแบบนี้ twinflame เริ่มมีคำถามว่าสิ่งที่เขาประสบอยู่ มันคือความรักที่แท้จริง มันคือความหลงความใคร่ มนต์เสน่ห์ หรือบางคนอาจจะมีการคิดไปจนถึงว่าเขาถูกเล่นของมาหรือเปล่า เนื่องจาก twinflame มีความคิดความเชื่อว่าเกิดมาจากจิตดวงเดียวกัน แต่แยกกันไปเกิดและเติบโตกันคนละสังคมวัฒนธรรมผ่านร่างของมนุษย์สองคน เพื่อที่ว่าจะได้เรียนรู้ในชาติภพนี้ได้อย่างเข้มข้น แทนที่เราจะเรียนรู้ชีวิต แล้วก็ยกระดับจิตวิญญาณในชาติภพนี้จากการทำงานผ่านร่างนี้เพียงร่างเดียว ก็เหมือนกับว่าเรามีทีมทำงานอีกคนหนึ่งที่จะทำให้เราได้ประสบการณ์และมีภาวะที่ก่อให้เกิดการยกระดับจิตที่มากขึ้นในชาติภพนี้ผ่านคู่ twinflame ของเราด้วย และต่างก็เป็นกระจกที่สะท้อนให้เห็นตัวตนของเราได้อย่างชัดเจนมากขึ้น ซึ่งภาวะที่เราเหมือนถูกอีกฝ่ายหนึ่งมองเห็นอย่างชัดเจน มันก็ก่อให้เกิดคอนฟ lict ภายในใจของเราเหมือนกัน เพราะมันทำให้ด้านของความเปราะบางที่บางครั้งเราปิดกั้นตัวตนด้านนั้นของเราเอาไว้ถูกเปิดเผยมาให้เห็น อีกทั้งก็ยังมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ต้องเข้ามาในชีวิตมากมาย เนื่องจาก twinflame หลายๆคู่ก็จะมีเรื่องของความรักระยะไกลเกิดมากันคนละประเทศ คนละทวีป หรืออยู่ในประเทศเดียวกันก็จะมีเรื่องของระยะทาง และแม้จะมีความเหมือนหรือผูกพันกันทางใจ เพราะว่าเกิดมาจากจิตดวงเดียวกันยังไง ก็ยังมีเรื่องของความแตกต่างที่มากมาย อยู่ในการเดินทางของเส้นทางพัฒนาจิตวิญญาณ ผ่านการเป็นคู่ twinflame นี้ ทำให้เกิด การ push and pull dynamic เป็นจังหวะพลังงานที่บางทีก็ดึงเข้ามาหากันอย่างแน่นแฟ้นแล้วก็มีจังหวะผลักออกไป ดึงผลักดึงผลักกันอยู่ตลอดเวลาจนในที่สุดก็เกิด ภาวะที่เรียกว่า separation period คือช่วงเวลาที่ต้องแยกห่างจากกันไป ซึ่งช่วงเวลาของการที่จะต้องเดินหันหลังแล้วแยกจากกันไป นับว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีอย่างมากที่ให้แต่ละคนได้เดินทางกลับเข้าไปสู่โลกภายในของตัวเอง แล้วก็ไปเยียวยาตัวตนของแต่ละคนนะคะ เนื่องจากเราไม่มีหน้าที่ที่จะไป รักษาเยียวยาคนอีกคนได้ ถึงแม้ว่าเราอาจจะเห็นว่าเขา ประสบกับปัญหาอะไรอยู่ แต่เรามีหน้าที่หลักในการที่มาดูแลเยียวยาตัวตนของเราเอง โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปพึ่งพาความช่วยเหลือจาก คนอื่นข้างนอก โดยเฉพาะคู่ twinflame ของเรา เป็นการแสดงให้เห็นว่าเรา take responsibility take ความรับผิดชอบต่อจิตดวงนี้ อย่างสมบูรณ์แบบด้วยความรักความเมตตาที่มีให้กับตัวของเราเอง ซึ่งหากใจของเราได้รับการเยียวยาแล้วเนี่ยแน่นอนว่าคู่ twinflame ของเราก็จะได้รับพลังงานนั้นไปด้วย เพราะว่าเป็นจิตใจที่มีการเชื่อมโยงกัน แล้วก็เป็นจิตดวงเดียวกัน ซึ่งก็มีเหตุผลประมาณ 5 ข้อหลักๆนะคะ ที่ทำให้จะต้องเกิดช่วงเวลาที่ twinflame จะต้องแยกจากกัน เหตุผลข้อแรกนะคะก็คือ ความรู้สึกว่าไม่มีคุณค่าเพียงพอที่จะได้รับความรัก ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้มันถูกเก็บมาในจิตในใจของเราเนาะ เพราะว่าเราก็เกิดมาหลายภพหลายชาติผ่านประสบการณ์มามากมาย ความรู้สึกเหล่านั้นยังไม่ถูกได้รับ ความรู้และไม่ได้รับการเยียวยามา จนปลดล็อกไปได้ ทำให้ชาตินี้ต้องกลับมาเรียนรู้เรื่องนี้อยู่เหมือนเดิม ซึ่งก็จะเกิดกระตุ้นมาตั้งแต่การถูกเลี้ยงดูมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กนะคะ หลายๆคนก็อาจจะ เกิดมาในครอบครัวที่มีพี่น้องหลายคน แล้วก็มันก็อดไม่ได้แน่นอนที่เวลาที่เราเป็นเด็กเนี่ย เรา มักจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับพี่น้องคนอื่นของเรา แล้วก็เราไปตีความว่าคำชมของรางวัล การกอด การหอม การจูบของพ่อแม่เนี่ย เป็นการแสดงความรัก ซึ่งบางครั้งเราก็อาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้ดู ทำอะไรที่ดีหรือว่าสมบูรณ์แบบเท่ากับพี่น้องคนอื่นของเรา และบางอย่างที่เราทำก็อาจจะไม่ได้เป็น เรื่องที่สังคมยอมรับว่ามันมีคุณค่ามากมาย แต่มันเป็นความสุขภายในของเรา เป็นตัวตนที่เราชอบ แล้วมันทำให้เราไม่ได้รับความ คำชมหรือว่ารางวัลหรือเรียกได้ว่าไม่ได้รับการยอมรับในตัวตนที่เราเป็นจริงๆเราก็เลยรู้สึกว่าเรามีความ ไม่มีคุณค่าเพียงพอที่จะได้รับความรักแล้วก็เผลอตีตาตัวเองเอาไว้ต่ำตลอดเวลาซึ่งสิ่งเหล่านี้มันถูกเก็บมาอยู่ในระบบจิตใต้สำนึกของเราแล้วก็ส่งพลังงานเป็นผลกระทบกับทุกๆเรื่องในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินเรื่องของความรักเรื่องของการสร้างครอบครัว ไปหลายๆความสัมพันธ์ในรอบๆตัวเราเลยนะคะซึ่งมันก็เป็นการสะท้อนเหมือนกันว่าจักระหัวใจของเราเนี่ยมีการถูกบล็อกติดขัดบกพร่องไปซึ่งจักระเนี่ยก็เป็นช่องทางการผ่านพลังงานแล้วจักระหัวใจก็เป็นเรื่องของการที่ผ่านพลังงานความรักและก็เรื่องของความศรัทธา พอจักระของเราไม่สามารถทำงานได้อย่างสมดุลหรือว่าทำได้ ตามศักยภาพที่ควรจะเป็นเนี่ยทำให้พลังงานความรักที่เข้ามาก็เข้ามาได้ไม่เต็มที่หรือว่าเข้ามาไม่ได้เลยทีเดียว และพลังงานความเจ็บปวดที่เกิดจากความรักหรือว่าความเชื่อของเราที่มันสร้างร่องรอยความเป็นบาดแผลทางใจมันก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดพลังงานออกไปได้ มันก็เลยทำให้เกิด ความรู้สึกหนักหน่วงในจิตใจว่าตัวเอง ไม่มีคุณค่าเพียงพอที่จะ เป็นคนที่ถูกรักมาโดยตลอด และหากใครอยากที่จะฝึกฝนเกี่ยวกับการเปิดจักระหัวใจนะคะก็สามารถที่จะหาข้อมูลได้มากมายหลายช่องทางเลยใน YouTube เองเนี่ยก็มีการทำคลื่นที่เป็นพลังงานความถี่ที่ตรงกับความถี่ของจักระหัวใจเอาไว้ก็สามารถช่วยได้บ้างนะคะในทาง Green Oracle เองเราก็จะมีการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเปิดจักระต่างๆรวมถึงจักระหัวใจนี้ด้วยแล้วก็จะมีการทำกิจกรรมที่จะสามารถช่วยให้คุณเดินทางเข้าไปสู่ความรักตัวเองเรียกว่า Self Love เนี่ย มาทุกๆอาทิตย์นะคะยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยเผื่อที่เรามีคอนเทนต์มาใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดแล้วก็เป็นการจูนพลังงานถึงกันและกันถ่ายเทพลังงานของการเยียวยาและการสื่อสารผ่านไพ่ทางจิตวิญญาณที่เราจะได้แลกเปลี่ยนกันเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตความรักเรื่องของการพัฒนาทางใจและ Twin Flame เนี่ยจะได้ไปถึงคุณได้ว่าคุณเนี่ยกำลัง เปิด การสื่อสารเหล่านั้นอยู่นะคะ ข้อ 2 The Runner Chaser Dynamic ก็เป็นช่วงเวลาที่จะมีคนคนหนึ่งเป็นคนวิ่งไล่ล่าและอีกคนหนึ่งก็คอยวิ่งหนีไป ความรู้สึกนี้มันเป็นความรู้สึกที่ มันอธิบายไม่ถูกมันสื่อสารกันไม่เข้าใจ เพราะว่ามันมีความกลัวเป็นเกราะกำบังจากตอนแรกที่รู้สึกว่า ตกหลุมรักให้กันและกันอย่าง ไม่เข้าใจเหตุผล แล้วก็รู้สึกว่าคอนเน็กกันทางจิตวิญญาณได้ดี แต่ปรากฏว่าอยู่ดีๆแล้ว มันมากระทบกับตัวตนบางอย่างที่เราบางครั้ง อยากจะฝังเอาไว้ไม่อยากให้เห็น เป็นตัวตนด้านที่เรารู้สึกว่า เราไม่ได้เป็นคนที่ดีพอ อย่างที่บอกว่าเราไม่รู้สึกว่าเรามีคุณค่าเพียงพอที่จะได้รับความรัก มัน เขาเข้ามาใกล้จนที่เราจะต้อง อาจจะเผลอเผยตัวตนเหล่านั้นออกมา ก็เลยทำให้เกิดการวิ่งหนีออกไป เพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดตัวตนนั้นที่พยายามที่จะฝังเอาไว้แล้ว มันปรากฏขึ้นมาแล้ว เขาจะ เสียความรักครั้งนี้ไป เขาจะไม่เป็นคนที่ถูกรัก แล้วหลายๆครั้งเขาก็รู้สึกว่าการที่จะได้รับความรักมาเนี่ย มันเหมือนจะต้องแลกด้วยอะไรสักอย่าง หรือเขาจะต้อง ได้รับรางวัลอะไรสักอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรที่จะได้รับอ่ะ มันเลยทำให้เขารู้สึก ไม่ comfortable ไม่รู้สึกสบายใจในการที่ได้รับความรัก แบบนี้ แล้วครั้งนี้เขาจะต้องเสียอะไรไปบ้าง เขาจะเสียความเป็นตัวตนบางอย่างของเขาไปหรือเปล่า เขาจะต้องเสียความเชื่ออะไรของเขาไปหรือเปล่า และคนที่เขา รู้สึกว่าเปราะบางอยู่ในใจ แล้วก็ปิดประตูไม่ไปคอนเน็กกับ ตัวตนภายในหรือว่า เด็กที่ได้รับบาดแผลทางใจตอนเด็ก แล้วเขาก็ปิดกั้นความรู้สึกที่จะ ส่งไปถึงตัวตนนั้นของเขา มันถูกกระตุ้นให้เกิดอารมณ์นั้นขึ้นมาอีกแล้ว เขารู้สึกว่าไม่ปลอดภัย ก็มีการวิ่งหนีกันไป อีกฝ่ายหนึ่งก็ อยากที่จะแสดงความรักอย่างบริสุทธิ์ใจ ก็พยายามที่จะ ไล่ตามด้วยความรู้สึกว่า หากเรามาเผชิญหน้ากับความจริงของตัวตนของเราแล้ว เราจะสามารถพัฒนาทางใจได้ หรือเป็นการพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเรารักเขาไม่ว่าตัวตนของเขาจะเป็นยังไง แต่มันก็ยิ่งไปตอกย้ำกับการที่เขาจะต้องนำตัวตนที่เขาอยากจะซ่อนเอาไว้ให้มันขึ้นมา มันก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย มีการวิ่งหนีไล่ล่าตามกันไป แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นการกระตุ้นที่ สร้างให้เกิดการเยียวยาในอีกลักษณะหนึ่งนะคะ ข้อที่3ก็คือการที่ช่วงเวลานั้นเนี่ยมีกรรมเข้ามา เป็นกรรมที่แต่ละคนจะต้องรับ เป็นกรรมที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่เราจะใช้คุณค่าของความรักที่เราต้องการพัฒนาให้เป็นรักบริสุทธิ์เนี่ยมาเป็นเงื่อนไขในการเลือกโต้ตอบต่อกรรมที่เรากำลังเผชิญกัน ในแต่ละฝ่าย เราจะไม่มีหน้าที่มารับกรรมของแต่ละคน แต่เราแก้กรรมของเราเอง แล้วเราก็จะเป็นคนที่ สมบูรณ์ในตัวของเราเองกันก่อน เป็นคนที่ได้รับการเยียวยาในตัวของแต่ละคนกันก่อน ก่อนที่จะกลับมารวมตัวกัน แล้วมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง พอ twinflame ได้กลับมา union กลับมารวมกันอีกครั้ง กรรมที่เป็นด้านไม่ดีที่จะมาขัดขวางเส้นทางของการสร้างและก็สะสมบุญบารมีของเขาเนี่ย มันจะถูกตัดทอนไปมาก และทำให้เขาสามารถสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองแล้วก็คนอื่นได้อย่างมากมายขึ้น ซึ่ง การที่มีกรรมเข้ามาเนี่ยมันก็มาในหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรูปของ ครอบครัว ในรูปของธุรกิจการงานการเงิน หรือแม้กระทั่งการที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปมีคู่ความรักแบบโรแมนติก ซึ่งความรักที่คู่ twinflame เราวิ่งไปหาไปเลือกมาใหม่นั้นน่ะ โดยมากมันจะเป็นความรักที่ เกิดจากการที่เขาวิ่งหนีความรู้สึก ไม่ปลอดภัย ความรู้สึกว่าตัวตนที่เขาอยากจะซ่อนอยู่ถูกเปิดเผยขึ้นมา แล้วเขาไปเจอคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าการอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้นน่ะ มันง่ายกว่า มันสบายกว่า มันไม่ต้องมาเปิดเผยตัวตนตัวเองอะไรมากมาย และมันเกิดมาจากการที่จิตใต้สำนึกลึกๆนี้ เกิดความรู้สึกว่า ไม่มีคุณค่าเพียงพอที่จะได้รับความรัก เขาอยากเป็นคนที่ ตอบสนองความรักให้กับคนที่ต้องการความรัก คือเป็นภาวะของความรักแบบ codependency เป็นความรักที่มีคนคนหนึ่งเนี่ยต้องการให้คนอีกคนหนึ่งอยู่รอบๆตัวของเขาตลอดเวลา เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขามีความมั่นคงปลอดภัย ซึ่งบางครั้งมันก็เป็นผลกระทบมาจากการที่อาจจะมีพี่น้องหลายคนพ่อแม่ไม่มีเวลาให้ รู้สึกว่าเป็นที่รัก รู้สึกว่าเป็นที่ต้องการ ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นอยู่กับเราตอนนั้น ซึ่งคู่ twinflame ส่วนมากเนี่ยมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับระยะทางเข้ามาอยู่แล้ว และ ความรักแบบ codependency เนี่ยเป็นความรักที่ต้องการอีกคนหนึ่งตลอดเวลา แล้วก็เขา จะรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่า เขาไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันกับคู่ของเขาได้แล้วเขาจะรู้สึก กังวลอย่างมาก แล้วก็รู้สึกว่ากำลังจะสูญเสียอะไรไป มันเป็นความกลัวที่เป็นสัญชาตญาณภายในเลย ซึ่งมันเป็นผลกระทบมาตั้งแต่ตอนที่เป็นเด็กๆเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราถูกเลี้ยงดูมาตอนเด็กเนี่ย ถ้าเราไม่ได้รับ การดูแลปกป้องอยู่ตลอดเวลาเนี้ยมันเป็นเรื่องของความเป็นความตายเลย ฉะนั้นแล้วอ่ะ มันก็จะเป็นเรื่องที่ลึกแล้วก็ซ่อนอยู่ในใจของมนุษย์คนหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะมองอย่างผิวเผินได้เลย และความรักรูปแบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ลืมตัวตนของตัวเองไปเพราะว่าอยากที่จะไปรับใช้ความสุขของอีกคนหนึ่งเพราะว่า มันเหมือนกับว่าอะเขามีความสุขเพราะเรามีความสำคัญเขาขาดเราไม่ได้เหมือนกันเพราะเราอะก็ขาดคนมาอยู่ข้างๆด้วยเหมือนกัน แต่ว่าก็จะรู้สึกลึกๆภายในว่าเขา ไม่เป็นตัวตนของตัวเองแล้วก็จะต้อง ขอความสุขจากคู่ของเขาตลอดเวลาแต่ twinflame ที่เป็นคู่กันเนี่ยจะไม่ให้ความรู้สึกแบบนั้นเพราะว่า twinflame ยอมรับ ในตัวตนของเขาว่าเขามีคุณค่าที่เพียงพอแล้วแต่ประสบการณ์ในชีวิตของเขาอ่ะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาคุ้นเคยหรือว่าเป็นสิ่งที่เขา รู้สึกว่า สบายใจหรือปลอดภัยในการที่อยู่ความรู้สึกความสัมพันธ์แบบนี้มันเป็นแพทเทิร์นของพฤติกรรมแล้วก็เป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกที่นำเขาไปสู่ ความสัมพันธ์แบบนั้นมาโดยตลอดฉะนั้นแล้วถึงแม้เขาจะรู้สึกว่าอยู่กับ twinflame แล้วอ่ะมันดูสุขสงบแต่เขารู้สึกไม่มั่นคงปลอดภัย ในธรรมชาติของสัญชาตญาณของเขา เรารู้สึกว่าการที่เขาเป็นที่ต้องการโดยการที่เขาทำความดีอะไรบางอย่างอ่ะมันคุ้นเคยแล้วมันเป็นความรักแบบที่เขารู้จัก แต่ มันก็เลยไม่เปิดใจยอมรับความรักที่ twinflame ของเรา ยอมรับในคุณค่าของเขาโดยที่เขายังไม่ได้ทำอะไรเลย เพียงแค่เป็นตัวของตัวเองเท่านั้น ข้อ4ก็คือเรื่องของอุปสรรคที่เป็นปัจจัยภายนอกอย่างเช่นเรื่องของอายุที่มีความแตกต่างกันบางคนก็จะแตกต่างกันประมาณ 10-20 ปีเลยนะคะแล้วก็เรื่องของสังคมวัฒนธรรมเกิดมาเนี่ยก็เกิดมาจากระบบความคิดความเชื่อการให้คุณค่าที่แตกต่างกัน อย่างมากมายเลยเพราะว่าหลายๆคนก็เกิดมาจากคนละประเทศเลยทีเดียวรวมถึงเรื่องของระยะทางด้วยที่ก็มีผลทำให้ไม่สามารถที่จะ มาใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็เรียนรู้เรื่องของแบบ day to day life ไปด้วยกันได้ มันก็สร้างคำถามมากมายแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งมันก็สร้าง ความศรัทธาในเรื่องของความรักอย่างไร้เงื่อนไขให้กับคู่ twinflame เหมือนกัน ข้อ 5 ความกลัวที่จะถูกเห็นตัวตนของตัวเองอย่าง เต็มที่ เนื่องจากว่า twinflame เนี่ยมีบาดแผลทางใจของแต่ละคนที่ยังไม่ได้รับการเยียวยามันก็เลยทำให้มีภาวะของช่วงเวลาที่จะต้องแยกจากกันไป ซึ่งแต่ละคนก็ได้สร้างกำแพงที่มาปิดกั้นหัวใจของตัวเองเอาไว้โดยที่ หากเขาเปิดกำแพงหัวใจนี้มาแล้วอนุญาตให้ twinflame เข้ามา โลกภายในของเขาทั้งหมด เห็นตัวตนของเขาทั้งหมด เห็นว่าเขารัก คู่ของเขามากขนาดไหน มันอาจจะเป็นอันตรายกับเขาเองก็ได้ที่หัวใจของเขาจะถูกย่ำยี ถูกทำให้เจ็บโดยง่าย ฉะนั้นแล้ว Twin Flame ก็เลยเกิดความกลัวอยู่ในใจลึกๆตลอดเวลาที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา เพราะว่ามันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ว่า เขาเจ็บปวดมามากมายกับการที่ตัวตนของเขาถูกเปิดเผยออกมาแล้วไม่ได้รับการยอมรับ แล้วมันก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกถูกลดทอนคุณค่าในทุกๆครั้งที่เขาได้เปิดใจแล้วก็เปิดตัวตนออกมา มันก็สร้างบาดแผลในใจ ที่ มีอยู่แล้วเนี่ยก็เจ็บปวดมากอยู่แล้ว หากคู่ที่เขารู้สึกว่าเขารักอย่างมาก เป็นคนที่สร้างความเจ็บปวดให้เขาอีก เขาก็น่าจะทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ประมาณนั้นนะคะ นี่ก็คือ 5 ข้อที่เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ Twin Flame จะต้องมีช่วงเวลาที่ต้องเดินแยกจากกันไป สำหรับวันนี้เราก็ขอให้ทุกๆคนมีพลังงานภายในที่สร้างให้เกิดพลังงานของความคิดแล้วก็ชีวิตที่ดีๆต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ